นะคะ เรียกว่ารุ่น MSX ซึ่งจะมี CC อยู่ที่ 125 cc นะคะ มาสังเกตความสวยอันดับแรกเลยค่ะ เรามาดูล้อกันนะคะ ล้อเขาจะเป็นล้อแม็ก สีดำสวย เห็นไหมคะคุณลูกค้า เป็นทั้งล้อแม็กทั้งหน้าและหลัง สีจะเป็นสีขาวดำตัดกันสวยดูเข้มแข็งค่ะ
ระบบดิสก์เบรค
ระบบดิสเบรกด้วยนะคะ แล้วก็สตาร์ทจะเป็นสตาร์ทมือค่ะ เห็นไหมคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ ราคาของเราอยู่ที่ 20,000 กว่าบาท อยู่ที่ 25,900 บาทนะคะ ของเรามีทั้งระบบเงินสดและเงินผ่อน เงินผ่อนของเราเนี่ย เงินดาวน์จะเริ่มต้นที่ 6% นะคะ แล้วก็สามารถผ่อนได้นานถึง 3 ปี ในกรณีที่เกิดคุณลูกค้าซื้อรถมือสองจากบริษัทสหพานิชของเราไปนะคะ เราจะมีพรบภาษีฟรีแถมให้นะคะ แล้วก็เรายังดูแลหลังการขายนะคะ ฟรีหลังการขายอีก 3 เดือนค่ะ สนใจสามารถติดต่อกับที่เราได้นะคะ ที่เบอร์โทร 053-220999 ต่อ 433 401 ทั้งพี่น้ำหวานแล้วบรรดาพี่ๆรอรับโทรศัพท์จากคุณลูกค้าอยู่นะคะ หรือว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าว่าง จะแวะมาชมโชว์รูมของเราก็ได้นะคะ จะอยู่ตรงข้ามสวนหลวงร9มาหาไม่ยากค่ะ มาดูรถหลายอีกรุ่นแบบที่สามารถเลือกดูได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณลูกค้ารออยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ